อ๋อเซรีจะไปโรงเรียนด้วยเหรอลูก อ้าวเคนปูชินายเนาะ ปีไหนปลูกได้สวยก็สวยเนาะปีไหนไม่ได้ก็ไม่ได้เลยนะ ไม่หนำใจอ่ะเดี๋ยวไปเก็บลูกใหญ่มากินดีกว่า
Hokkaido Family.
ก็วันนี้นะคะเป็นวันเปิดเทอมของเด็กๆนะคะ ในที่สุดเด็กๆก็เปิดเทอมแล้วแม่ดีใจมาก แม่จะได้ทำอะไรนู่นนี่นั่นนี่ก็เป็นกระเป๋าสัมภาระเนาะเป็นอันนี้เป็นที่นอนนะคะเป็นของพี่ทากุมิอันนี้เป็นของเคนโตะเป็นที่นอนแล้วก็มีผ้าห่มข้างในส่วนอันนี้ก็เป็นกระเป๋าใส่เสื้อผ้าสำรองนะคะเวลาสมมุติว่าเวลาเขาทำเสื้อเปียกกางเกงเลอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณครูเขาก็จะเปลี่ยนให้ก็นี่นะคะ แล้วก็เป็นรองเท้าที่ใส่เฉพาะข้างในข้างในโรงเรียนนะคะ เซนีอันนี้ของพี่ลูกอันนี้ก็เป็นแมสสำรองนะคะเอาไว้ก็เป็นเสื้อผ้าถุงเท้านู่นนี่นั่นที่เด็กจะต้องใช้อ่ะปิดมาปิดมา อ่ะแม่ปิดก่อนนะอันนี้ก็เป็นกระเป๋า กระเป๋าก็คนละใบในกระเป๋าก็จะเป็นเป็นผ้าเช็ดมือเป็นพวก แก้วน้ำอันนี้ต้องเตรียมไปเองแล้วก็ต้องเอากลับมาเซรีต้องเอากลับมาล้างที่บ้านทุกวันนะคะ ทุกวันจันทร์เราก็จะมี ถือไปแบบนี้เนาะ ไปไปกันยัง
วันนี้อากาศหนาวนะ ต้องใส่เสื้อแขนยาว
อ๋อเซรีจะไปโรงเรียนด้วยเหรอลูกโอ้ตกตกตกเซรีไปไม่ได้นะคะ これタクミ
ปาทากมีลอแคนโตโน
อ่ะ これケント
อืม
ถือไปได้ไหม
วู
อ่ะ
วู
ถือไปได้ไหมฮะอ่ะ
ฮาตา
อ่ะบายบายโตซังก่อน
いけない。
ไปいってきますバイバ
いってきます。
イいってきますお母さん持ってくの？あ、セリ行かないね。 <laughs> セリ行かないね。はい。オッケー。
バイバイ。はい、いってらっしゃい。
今日な長靴。วันนี้ฝนตกนะคะ อากาศ สิบห้า องศานะ เย็นๆ ก็เย็นสบายดี ไม่หนาวมาก ทางไปส่งเด็กๆไปโรงเรียนนะคะ ก็ ก็ไกลนิดนึงแหละ ก็ประมาณเจ็ดกิโล ต้องขับรถไปรับไปส่งทุกวันนะคะ นี่นะคะก็เป็นโรงเรียนของพี่ทักษ์มิ ถึงโรงเรียนแล้วลูก เอาไปเร็ว อ้าวเคนปุ้ยชินายเนาะ 元気だもんね、ケントね。あんまり行ってないかな。買い物ぐらいですね。ก็นี่นะคะเป็นแปลงผักหญิงนะคะ ก็ปลูกผักไทยนะคะ ก็เดี๋ยวให้ดูมีพริกนะคะ อากาศที่นี่มัน มันไม่แน่ไม่นอนนะคะ อากาศที่ฮอกไกโดเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวนะคะ ผักมันก็เลยแบบว่า ดูสิ อันนี้อะไรนะ โหระพาไหมคะ น่าจะโหระพาแหละ ออกดอกแล้ว น่าจะ น่าจะหมดฤดูแล้วแหละ อีกแป๊บหนึ่ง อันนี้ก็เป็นสาระแหน่นะคะ อันนี้เป็นผักชีนะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นเนาะ คือหญ้ารกมาก ทำไมปล่อยให้รกขนาดนี้เนาะ ถอนหญ้าก่อน เราปลูกต้นกะเพราด้วยนะ นี่นะคะกะเพรา <laughs> ดู เริ่มปลูกประมาณเดือนพฤษภานะคะ นี่จะสิ้นสิงหาแล้วยังไม่ได้กินนะคะ ต้นเพิ่งได้แค่นี้เอง คือแบบปลูกผักที่ฮอกไกโดเนี่ย สำหรับหญิงหญิงว่ามันยากมากนะคะ แต่ก็พยายามแบบว่า ก็เท่าที่ได้เลยค่ะ ปีไหนปลูกได้สวยก็สวยเนาะ ปีไหนไม่ได้ก็ไม่ได้เลยนะคะ อย่างปีที่แล้วเนี่ย ไม่ได้กินกะเพราสักสักใบเลยนะคะ ค่ะก็ประมาณนี้นะคะ ว่าจะเก็บผักบุ้งไปผัดตอนเย็นซะหน่อย ค่ะก็ประมาณนี้นะคะ ผักบุ้ง ตั้งแต่มาอยู่นี่ก็ทำเป็นน่าจะสามปีแล้วแหละ ก็ไม่ได้ทำอะไรเยอะนะคะ เพราะหญิงตั้งแต่หญิงมาอยู่เนี่ยก็ท้องสามคนรวดเลยนะคะ ก็ไม่ได้ค่อยมีเวลาที่จะมาดูแลแปลงผักเท่าไหร่เนาะ แต่ว่าเดี๋ยวต่อจากนี้แหละ น่าจะมีเวลาเยอะขึ้นที่จะมาดูแลแปลงผักนะคะ ใจอยากปลูกมะเขือนะคะ เอาไว้ทำพวก เอ่อ แกงเขียวหวานเนาะ อยากกิน เดี๋ยวไว้ปีหน้านะคะ ค่อย ค่อยปลูก ขอพักเหนื่อยก่อนนะคะทุกคน <laughs> ถอนหญ้าเหนื่อยอยู่ กิน นี่ นี่ อืม อืม อร่อย เฮ้ย หวานมาก ลูกที่สามแล้ว อืม อันนี้ทำไมเปรี้ยว อืม เปรี้ยวมากเลยอันเนี้ย ต้นฝั่ง ฝั่งนู้นนะคะ เปรี้ยว แต่ฝั่งเนี้ยหวาน อืม ต้นนี้หวานค่ะ งงเหมือนกัน ตอนปลูกก็ ตอนซื้อมาก็พันธุ์เดียวกันนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงนะคะ เก็บกินได้เลยนะคะหญิงกินใกล้จะหมดต้นแล้ว ไม่หนำใจอ่ะ เดี๋ยวไปเก็บลูกใหญ่มากินดีกว่านี่นะคะ <laughs> ใหญ่มาก อืม นี่ อร่อย กินต่อ พอดีวันนี้ฝนตกนะคะ สามีเขาไปลงไร่ไม่ได้นะคะ ก็เลย มีคนดูลูกให้นะคะ ก็เลยได้มาถอนหญ้า ยังไงก็วันนี้ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องหญิงด้วยนะคะ Hokkaido Family นะคะ เดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ลาไปกับ tomato อร่อยอร่อยนะคะ